สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้มาสัมภาษณ์อาจารย์สันติสุขพันธ์นะครับ ก็มาสัมภาษณ์ในหัวข้อสาเหตุของการที่คนขับรถย้อนศร
เรื่องสาเหตุก่อนใช่ไหม อาจารย์คิดว่าสาเหตุเรื่องการที่คนขับรถย้อนศรเนี่ย สาเหตุหนึ่งเท่าที่คิดเองนะอันนี้ไม่แน่ใจจากข้อมูลแต่ว่าเท่าที่คิดเองได้แล้วก็ผสมกับ ตัวเองเนี่ยจริงๆนะน่าจะเป็นอันที่หนึ่งคือว่า ประชาชนหรือคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ค่อยตระหนัก ถึงความสำคัญของกฎระเบียบอันนี้คืออันที่หนึ่ง คำว่าตระหนักก็คือไม่ค่อยเห็นความสำคัญน่ะ เขามองว่าเขามองเรื่องของความสะดวกสบายเป็นหลัก เพราะในขณะที่เขา กฎหมายเนี่ยบอกว่าห้ามย้อนศรนั่นหมายความว่า คือให้คุณขับไปได้ในลักษณะที่เส้นตรงทางเดียวกัน การที่คุณย้อนศรกลับมาเนี่ยในทางกฎหมายคือเขามองว่ามันอาจจะส่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ทีนี้การที่คนเนี่ยละเมิดกติกาเนี่ยนั่นเป็นว่าหนึ่งอาจจะขาดความตระหนัก สองคือเขาไม่เล็งเห็นความสำคัญของการ ประพฤติตามกฎกติกาที่ตกลงกัน นั่นหมายความว่าเขาไม่เห็นความสำคัญเพราะอะไรคือว่าถ้าเกิดเขาเข้าใจว่าการที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นอย่างไร หรือส่งผลต่อตัวเองอย่างไรเนี่ย เขาก็จะเกิดความตระหนักมากขึ้นแต่นี้ประเด็นก็คือว่าเขามองแค่เรื่องของความสะดวกสบายเป็นหลัก อาจารย์มองนะคือหมายความว่าถ้าจะต้องขับรถตรงไปอีกสักระยะหนึ่งสักประมาณ2-3 กิโลแล้วต้องกลับรถเนี่ยเขามองว่ามันเสียเวลาเขาออกมาจากซอยนิดเดียวแล้วเขาก็ ย้อนศรมาเลยมันเป็นเรื่องที่ง่ายและสบายกว่าไง ถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดเขามองว่าเอ้ยไม่ได้นะเราอาจจะทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเราอาจจะทำให้ตัวเองเสียชีวิตเราอาจจะเป็นปัจจัยดึงให้ผู้อื่นเสียชีวิต เขาจะมองถึงว่ามันสำคัญ เขาก็พยายามไม่หลีกเลี่ยงอันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองอาจารย์ว่าคนไทย อาจจะไม่ทั้งหมดนะ ไม่ค่อยมีวินัยอ่ะ ไม่ค่อยมีวินัย ก็คือไม่ได้ถูกปลูกฝังให้อยู่ในกฎกติกา คือเราจะทำตามกติกาก็ต่อเมื่อ มีคนมาคอยจับจ้องเรา เราอาจจะเป็นตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนแล้ว แล้วโรงเรียนก็อาจจะไม่ได้ปลูกฝังเป็นอย่างดีจนกระทั่งวันหนึ่งโตขึ้นมาเงี้ยเราก็ติดนิสัยแบบนี้ มันก็เลยมีส่วนถ้าลองสังเกตดูดีว่าอย่างอาจารย์เคยไปต่างประเทศอย่างเงี้ย เออ มันเป็นแยกสี่แยก อย่างพวกเธออาจจะเคยไปด้วยซ้ำไปเคยเห็นก็คือว่า ไฟมันแดงนะในขณะที่ไฟแดงรถวิ่งมาเจอสี่แยก เขาก็จะไม่ข้ามถนนคือเขาก็จะไม่ขับออกไปนะถึงแม้ว่าจะไม่มีรถสวนไปสวนมาเขาก็จะหยุดไฟแดงปั๊บรถเขาก็จะหยุด แต่ให้เธอนึกถึงว่าถ้าเป็นประเทศไทย มีสี่แยกแล้วกลางคืนเนี่ยเที่ยงคืนไม่มีรถเลย เธอคิดว่า คนไทยจะขับผ่านไปไหม
ครับ
ค่ะ
ขับใช่ไหมเพราะเขาก็มองว่าเออไม่มีรถนี่ก็ขับไปจะมาจอดทำไมเสียเวลาถูกต้องไหมแต่ถ้าในต่างประเทศเนี่ยประเทศที่เขามีวินัยแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีรถหรือไม่มีรถเขาถือว่าไฟแดงต้องหยุด นึกออกไหมพอถึงไฟแดงปั๊บเขาก็จะหยุด เช่นเดียวกันเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องมีตำรวจเพราะเขาไม่ต้องมีตำรวจเยอะเพราะคนของเขามีวินัยแต่ของเราเนี่ยต้องมีตำรวจต้องมีคอยคนคอยจับตาอยู่ตลอดเวลาเราถึงจะไม่ทำผิดใช่ไหม เนี่ยแหละคืออาจารย์ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับเมืองไทย เราอาจจะต้องคุยกัน ถ้าต้องพูดกันจริงๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่คนไทยไม่ค่อยมีวินัยมากกว่าเอาสบายเพราะเราเป็นประเทศที่ เอาสะดวกกับสบายเป็นหลัก ไม่รู้นะนี่ความคิดเห็นของอาจารย์นะ โอเคมีประเด็นอีกไหม
ก็
อาจารย์คิดมีความคิดเห็นอย่างไรเวลาอาจารย์เห็น คนขับรถย้อนศรนะคะ
เอออึดอัดนะเพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ ถ้า พยายามจะทำอะไรให้มันถูกต้องตามระเบียบอะตามวินัยที่เขากำหนดมาจะไม่ยอมจะไม่ค่อยฝ่าฝืน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสอนวิชาสังคมเป็นอาจารย์อยู่ฝ่ายปกครองเป็นอาจารย์คอยดูแลเรื่องระเบียบวินัยอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยมันก็ ไปสอนคนอื่นไม่ได้นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองเลยมีความรู้สึกว่า เคยเห็นว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยทำผิดกับทำผิดวินัยทำผิดกฎจราจรเนี่ยมันส่งผลให้คนอื่นๆเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอ่ะ อาจารย์เห็นข่าวเห็นอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วต้องไปทำอย่างนั้น ทีนี้เราไม่ทำแต่คนอื่นทำเนี่ย เราก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันว่า อย่างบางทีขับรถกลางคืนอย่างเงี้ย ไหลทางมีมอเตอร์ไซค์สวนมาบางครั้งเนี่ย เราเกือบชนเหมือนกันนะเราตกใจเหมือนกันแล้วที่สำคัญคือมีเด็กซ้อนอยู่ข้างหลังมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกแย่เหมือนกันถ้าเราต้องชนโดยที่เราไม่ได้เจตนาอย่างเงี้ยแต่เขาเนี่ยเป็นฝ่ายผิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอาจารย์รู้สึกยังไงรู้สึกไม่ดีทุกครั้งที่เห็นคนทำผิดกฎจราจรแล้วก็รู้สึก แย่รู้สึกว่าทำไมสังคมไทยเราถึงไม่ค่อยเคารพกฎจราจร หรือเคารพกฎกติกาเธอไม่ต้องดูอะไรมากไม่ต้องไปดูภาพใหญ่เอาแค่หน้าโรงเรียนของเราเนี่ย เธอไปดูดิจะมีผู้ปกครองบางคนเนี่ย เอารถมาจอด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 ต่อกันโดยที่ ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าจอดอย่างนั้นมันจะขวางคนอื่นเขาอะไรเงี้ยถ้ารู้ว่าวันนี้ลูกตัวเองมารับช้า หรือว่าติดต่อลูกไม่ได้ก็ควรจะไปหาที่จอดที่มันไม่ขวางคนอื่นเขาเงี้ยแต่เราก็เลือก ที่จะทำเห็นไหม ไม่ใช่พวกเธอนะหมายถึงคนส่วนใหญ่ ก็เลือกที่จะจอด ทั้งที่มหาลัยก็มีที่จอดโรงเรียนก็ อนุญาตให้พวกเธอใช้มือถือกันใช่ไหม โทรได้อย่าเพิ่งรีบมานะมาช้าๆหน่อยก็ได้ ซึ่งเหตุผลเนี่ยก็คือโรงเรียนอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ได้เพราะว่าเอาไว้ให้ติดต่อแต่กลับกลายเป็นว่า โทรศัพท์ไม่ได้ช่วยอะไร รถก็ยังจอดขวางหน้าโรงเรียนเยอะแยะหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดแต่ว่าเพียงแค่สมมติโรงเรียนเรามีเด็ก 1,500 คน มีผู้ปกครองคิดสักครึ่งหนึ่งเนี่ยโรงเรียนเราก็แย่แล้ว ใช่ไหมโอเคนะ ประเด็นที่2จบไปแล้วประเด็นต่อไปมีเรื่องอะไรจะถามอีก
ก็อาจารย์คิดว่ามีวิธีแก้ไขปัญหานี้ยังไง
วิธีแก้ไขเนี่ยอาจารย์ว่ามันต้องพูดกันยาวแต่ถ้าเอาสั้นๆนะง่ายๆคือว่าคงจะต้องรณรงค์อ่ะ หนึ่งรณรงค์ให้คนเกิดความตระหนักเห็นความสำคัญของ ถ้าเราเรื่องพูดถึงการจราจรก็คือเรื่องวินัยการจราจร ต้องปลูกฝังให้เขาเห็นความสำคัญว่าการฝ่าฝืนกฎจราจรเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไร ต่อตัวเองด้วยแล้วก็ต่อคนอื่นนะ เวลาเราอยู่ในสังคมเราต้องไม่ใช่แค่ตัวเองใช่ไหมเราต้องอยู่กับคนอื่นที่อยู่รอบๆตัวเรา ฉะนั้นถ้าเราเป็นสาเหตุที่จะต้องทำให้สังคมเสียเนี่ย โดยความเป็นมนุษย์เราต้องรู้สึกละอายนะ ใช่ไหม เราต้องตระหนักใช่ไหม เนี่ยสิ่งที่อาจารย์คิดนะ แต่วันนี้ก็ดีใจนะที่พวกเธอลุกขึ้นมาทำเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่ควรทำมากนะแต่ว่า มันอาจจะยากไปสักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบว่ามันทำไม่ได้มันก็ทำได้ อันดับแรกก็ต้อง ปลูกเรื่อง สร้างยังไงก็ได้ให้เกิดความตระหนัก ถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ให้เขาเห็นว่าโทษของมันคืออะไรแล้วถ้าไม่ทำคืออะไร แล้วถ้าทำแล้วมันจะดีอย่างไร นะอาจารย์คิดอย่างนี้นะ โอเคมีอะไรอีก พูดเยอะไปไหม
ก็หมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้โชคดีประสบความสำเร็จแล้วเธอจะไปตัดต่อยังไง